บิ๊กแจ๊สจัดให้เอาใจพี่น้องเกษตรกร เซ็ตเดียวจบครบสูตรไม่ยุ่งยาก ไม่ว่าจะมันสำปะหลัง ถั่วลิสง หอมแดง กระเทียม เผือก พืชให้ผลใต้ดินทุกชนิด กับเซ็ตพืชใต้ดิน ประกอบด้วย นารายพลิกแผ่นดิน 1 ขวด นารายคลายจากสูตร 1 1 ขวด นารายแปลงรูปสูตร 2 1 ขวด นารายทรงฤทธิ์สูตร 4 1 ขวด ทั้งเซ็ตปกติราคา 3,860 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 2,120 บาท ใช้ได้กับพื้นที่ 10-20 ไร่ และพิเศษสุดคุ้ม ซื้อ 2 ชุด ฟรีอีก 1 ชุด ย้ำ ซื้อ 2 ชุด ฟรีอีก 1 ชุดทันที และที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดี อย่าลืมถามหานารายเพิ่มฤทธิ์ ปกตินารายเพิ่มฤทธิ์ขวดละ 1,090 บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง 690 บาทเท่านั้น นารายเพิ่มฤทธิ์ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มการดูดซึม เพิ่มผลผลิต เพิ่มกำไร ลดต้นทุน เพิ่มเงินในกระเป๋า รวย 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 ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน 2 เท่า